ตอนที่ 122 ผมรักคุณ ฟางจ้านตื่นขึ้นมาและมองดูสถานที่ที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคยราวกับว่าวันรุ่งขึ้น คนที่อยู่ข้างๆเขาพูดเบาๆ ฟางจ้านคุณตื่นแล้ว ฟางจ้านเห็นใบหน้าที่ธรรมดา แล้วเขาก็เห็นเพดานกำแพงที่ทรุดโทรมของโรงพยาบาลทั้งหมด ไม่มีกลิ่นของน้ำทางการแพทย์และสภาพแวดล้อมก็ไม่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนโรงพยาบาล แต่เมื่อเขามองหน้ากันอย่างสงบเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ปิงปิง ฟางจ้านพึมพำ ฉันกลับมาแล้วเหรอ ปิงปิงจับมือฟางจ้านแล้วพูดว่า ฟางจ้านในที่สุดคุณก็ตื่นแล้วคุณหลับไป1 วัน 1 คืนเลยนะ ฟางจ้านเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลย จิตสำนึกของเขากลับคืนสู่พื้นโลกก่อนแล้วจึงกลับมาที่นี่เขากังวลว่าเขาจะไม่ได้กลับมาอีก โชคดีที่ข้อกังวลนี้ยังไม่ได้รับการดำเนินการคำเตือนอันน่าเศร้าก็คือเขาควรกังวลว่าเขาจะทำได้อีกหรือไม่กลับสู่โลกหาพ่อและแม่อีกครั้ง ปิงปิงกล่าวว่าคุณสบายดีไหมพวกเขาบอกว่าดูเหมือนคุณจะติดเชื้อและคุณควรพักผ่อนให้เต็มที่นะ จิตสำนึกของฟางจ้านปิดลงและเขาก็พึมพำฉันติดเชื้อหรือเปล่า พยักหน้าเรียบๆฟางจ้านลุกจากเตียงในที่สุดเขาก็ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้และถามอย่างรวดเร็วว่าฝ่าบาทอยู่ที่ไหนหรือ ชั้นเล็กอยู่ที่ไหนฟางจ้านรู้สึกกังวลเล็กน้อยพวกเขาอยู่ที่ไหนพวกเขาสบายดีไหม เพราะเขากังวลเกินไปเมื่อเขาลงมาชั้นล่างขาของเขาจึงหมดแรงและเขาเกือบจะล้มลงข้างเตียง ปิงปิงกล่าวว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยุนซีช่วยชั้นเล็กแบ่งเบาภาระครึ่งหนึ่งและตอนนี้พวกเขาทั้งสองก็พ้นจากอันตรายแล้ว ฟางจ้านเพียงแต่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ ทันทีที่ฟางจ้านได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้ว่ามันอาจไม่ง่ายเขาถามว่าแต่อะไร แต่ชั้นเล็กติดเชื้อและหยุนซีก็ติดเชื้อเพื่อช่วยเขาด้วยจากการทดสอบดูเหมือนว่าพลังเหนือธรรมชาติของหยุนซีจะหายไป ปิงปิงบอกว่าเขาโดยไม่ได้ปิดบังความเศร้าและก้มหัวลง ฟางจ้านรู้สึกเพียงเล็กน้อยในใจเป็นไปได้อย่างไร มันก็เศร้ามากเช่นกัน ฟางจ้านลูบหัวเขาแล้วกระซิบว่า ปิงปิงไม่ต้องกังวลไม่เป็นไรฉันจะไปหาพวกเขาก่อน ปิงปิงพยักหน้าเรียบๆฟางจ้านตระหนักว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองสีทองอีกต่อไปแต่กลับมายังเมืองหลวงขององค์ราชาสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือสถานการณ์ของชิงเหอและชั้นเล็กในอดีตชั้นเล็กยังอยู่ในอาการโคม่าและชิงเหอยังไม่ตื่น เขามองดูคนที่นอนอยู่บนเตียงผ่านกระจกและใจของเขาก็กังวลเช่นกัน ในขณะนี้เขาได้พบกับคนตรงหน้าเขาบุคคลนี้สวมเสื้อคลุมยาวสีเทาเงินและหมวกยาวฟางจ้านมองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของเขาเขารู้สึกเพียงว่าบุคคลนี้สวมหมวกยาวเขาอาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ ขณะที่เขากำลังจะผ่านไปมีคนกระซิบบอกเขาว่าโปรดอยู่ต่อ ฟางจ้านหันกลับมาและมองเขาอย่างสงสัยขอโทษนะคุณคือฟางจ้านหรือไม่ ฟางจ้านพยักหน้าอย่างซื่อสัตย์ ใช่ฟางจ้านตอบ ฉันขอถามได้ไหมว่าคุณเป็นเช่นนั้นไหม ข้าพเจ้าเป็นประมุขแห่งตระกูลหลาน หลานช้าง หลานช้างหันมาหาเขาแล้วพูดว่าคุณอาจไม่รู้จักพวกเราฉันเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของนางสนมหลานและถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสของชิงเหอ ฟางจ้านพูดทันทีกลายเป็นคุณหรือ เขาสุภาพต่อผู้สูงอายุมาโดยตลอดและรีบโค้งคำนับ สวัสดีครับผมชื่อฟางจ้าน ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับคุณหลานช้างกล่าวพร้อมโค้งคำนับคุณคือคนลิขิตของชิงเหอ ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่เข้าใจคำพูดนี้ หลานช้างแค่ยื่นมือออกมาแล้วพูดว่าถ้าสะดวกขอตรวจร่างกายของคุณหน่อยได้ไหม ฟางจ้านตอบว่าดูเหมือนว่าผมจะติดโรคระบาดบางทีผมอาจทำให้คุณติดเชื้อไปด้วย หลานช้างส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ที่เขาพูดเช่นนั้นฟางจ้านก็ไม่ได้บังคับเขายื่นมือให้หลานช้างและหลานช้างจับมือของเขาราวกับชีพจรรู้สึกมันอย่างระมัดระวังแล้วพูดว่า ในร่างกายของคุณยังมีพลังศักดิ์สิทธิ์ของปีศาจดวงดาวอยู่บ้างแต่ตอนนี้มันค่อยๆหายไป ฟางจ้านรู้สึกราวกับว่าเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจ หลานช้างได้ยินดังนั้นก็ถามว่าขอคุยด้วยจะสะดวกไหม ฟางจ้านพยักหน้า ทั้งสองไปที่ศาลาห่างไกลเพื่อนั่งคุยกัน ล้านช้างเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟางจ้านฟังรวมถึงชิงเหอที่สละโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับพิษเพื่อปล่อยยอให้เขาหรือเขาริเริ่มรวมถึงบางสิ่งที่เขาไม่เคยละทิ้งที่จะตามหาเขาเมื่อฟางจ้านฟังถึงคำเหล่านี้หลังจากนั้นเขาก็ตกใจเล็กน้อย เขามองไปที่ล้านช้างอยู่ครู่หนึ่งเพื่อพยายามแยกแยะข่าว ล้านช้างกล่าวว่ามีอะไรหรือเปล่า ลมหายใจของฟางจ้านค่อยๆเริ่มไม่เสถียรเล็กน้อยเขาหอบหายใจขึ้นลงดวงตาของเขาแดงก่ำและเขาสั่นเบาๆดังนั้นเหตุผลที่เราแยกจากกันตั้งแต่แรกและเหตุผลที่ผมอยู่ที่นี่ทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับคาถานี้ ล้านช้างพยักหน้า เขามองไปที่ฟางจ้านแล้วพูดว่าฉันขอโทษฉันให้คุณเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฟางจ้านส่ายหัวของเขา เมื่อเขาคิดว่าชิงเหอทุกข์มากกว่าตัวเขาในสถานที่ที่เขาไม่รู้จักเขาคิดว่าบางทีอาจไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุเหล่านี้ที่เขาอาจจะไม่เคยพบปะกับชิงเหอ และเมื่อเขาคิดว่าบางทีถ้าไม่ใช่เพราะเสี่ยวเจิ้งตั้งแต่แรกผู้เลือกที่จะเผชิญกับพิษเพียงลำพังอาจไม่สามารถกลั้นมันไว้ได้นานแล้วและหัวใจของเขาก็เจ็บปวดอย่างมาก แล้วเขาฟางจ้านกระซิบแล้วพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาล่ะผมคืนให้เขาแล้วหรือยังครับ ล้านช้างตัดสินใจพูดง่ายๆว่าเหตุผลที่คุณมาอยู่ที่นี่กับเราก็เพราะว่าคุณยังมีพลังเหนือธรรมชาติอยู่ในร่างกายของคุณดังนั้นจิตวิญญาณของคุณจึงเชื่อมโยงกับเขาอย่างแยกไม่ออก ดังนั้นในร่างกายของคุณจะปรักตัวบนแผ่นดินของเราก็ต่อเมื่อคุณก็เข้าสู่ช่วงแห่งการพักตัวคือการนอนหลับนั่นเอง ฟางจ้านกังวลนั่นจะส่งผลกระทบต่อเขาหรือเปล่า ล้านช้างยิ้มและกล่าวว่าเนื่องจากสารพิษในร่างกายขององค์เขาไม่ได้รับการทำความสะอาดเขาจึงไม่สามารถฟื้นฟูพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขาได้จนกระทั่ง2 วันแรกเพื่อช่วยพวกคุณทุกคนเขาจึงต้องระดมพลและใช้ของเขาความสามารถของตัวเองดังนั้นเขาจึงได้รับผลกระทบมากที่สุดฉันคิดว่ามันควรจะถูกต้อง ฟางจ้านไม่สามารถปฏิเสธได้ หลังจากเกิดอุบัติเหตุของชิงเหอเขาก็กลับมายังโลกได้ แต่ในขณะเดียวกันฟางจ้านก็คาดเดาได้แย่มากเช่นกันเขาพูดเบาๆเพราะฉะนั้นเพราะเขาใช้พลังงานมากเกินไปร่างกายของเขาจึงเรียกคืนพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ ล้านช้างพยักหน้าใช่ ฟางจ้านกระซิบนั่นหมายความว่าถ้าพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขากลับคืนสู่ร่างกายของเขาผมจะไม่ปรากฏที่นี่อีกใช่ไหม บรรยากาศเงียบไปครู่หนึ่งค่อนข้างนาน ล้านช้างพยักหน้าใช่ หัวใจของฟางจ้านคว้าทันทีและเขาก็ตกอยู่ในสภาวะที่ขัดแย้งกันอย่างมาก ในเวลาเดียวกันเขาก็มีความสุขมากสำหรับชิงเหอซึ่งเดิมทีเป็นของเขาและในที่สุดก็กลับไปหาเจ้าของเดิมอีกครั้ง ล้านช้างกล่าวแก่เขาว่าแต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้ว นี่เป็นกระบวนการที่ช้ามากล้านช้างกระซิบคุณยังมีเวลาฟางจ้าน ฟางจ้านเงยหน้าขึ้นมองเขา ล้านช้างลดสายตาลงเพื่อปกปิดดวงตาเศร้าโศกของเขาและพูดเบาๆคุณยังมีเวลามากพอที่จะบอกลาเขา ฟางจ้านไม่ได้พูดอะไรเขากำลังคิดทบทวนอีกครั้ง เมื่อนานมาแล้วตอนที่เขาอยู่มัธยมต้นเขายังคงโง่เขลาตั้งแต่อายุยังน้อยเขาไม่มีโอกาสและเวลาในการติดต่อกับโลกภายนอกมากนักเขาค่อยๆกลมกลืนไปกับฝูงชนเขาสอนตัวเองให้กล้าหาญและสอนตัวเองว่าจะเผชิญกับชีวิตอย่างไร ทุกที่ที่มีร่องรอยของการเติบโตชิงเหอเหมือนจะถูกจารึกไว้ในกระดูกของเขาและเมื่อเขาสังเกตเห็นเขาก็ไม่สามารถปล่อยมือไปได้ งั้นเวลาของผมกำลังจะหมดลงแล้วใช่ไหมฟางจ้านเงยหน้าขึ้นและดวงตาที่สดใสของเขาก็ยิ้มเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่า ล้านช้างส่ายหัว ฟางจ้านกล่าวนั่นสินะ ล้านช้างไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่แค่พูดว่า ฟางจ้านฉันบอกคุณแล้วฉันหวังว่าคุณจะสามารถรักษาเวลาในอนาคตได้และอย่าปล่อยให้ตัวเองเสียใจมากนักคุณอย่าพลาดมากเกินไปเข้าใจนะ ฟางจ้านพยักหน้าผมเข้าใจ เขายังคิดด้วยว่าเขาควรจะอยู่ห่างจากชิงเหอในครั้งสุดท้ายหรือไม่เพื่อที่เขาจะได้ไม่เศร้าเกินไปเมื่อเขาถูกแยกจากกันในตอนท้ายแต่เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกต่อไป เนื่องจากเวลาที่เหลืออยู่มีค่ามากเขาจึงไม่อยากเสียมันไปเปล่าๆเลย หลังจากที่ล้านช้างจากไปแล้วฟางจ้านก็ยืนขึ้นและเดินช้าๆไปที่ประตูวอร์ดของชิงเหอทหารที่เฝ้าอยู่ข้างนอกไม่ได้หยุดเขาเมื่อเห็นเขาจึงปล่อยให้เขาเข้าไป ฟางจ้านเปิดประตูเดินเข้ามาในห้องและเห็นคนนอนอยู่บนเตียงชิงเหอลดน้ำหนักได้มากจริงๆในช่วงเวลานี้การแพร่ระบาดรวมถึงเหตุการณ์ของเสี่ยวเจิ้งทำให้เขารู้สึกกดดันและตกใจอย่างมากฟางจ้านรู้ว่าเขาไม่เคยเป็นคนที่ปฏิบัติต่อตัวเองอย่างดีถ้าคุณดูแลมันคุณจะไม่ดูแลร่างกายของคุณเองด้วยซ้ำฟางจ้านโน้มตัวเข้ามาใกล้อีกเล็กน้อยแล้วนั่งลงข้างชิงเหอเขามองดูใบหน้าของชิงเหอเป็นเวลานาน และดูเหมือนว่าเขาต้องการจะสลักใบหน้าของบุคคลนี้ไว้ในใจเป็นเวลานาน ฟางจ้านยื่นมือออกไปเพื่อปกปิดมือที่ค่อนข้างเย็นชาของชิงเหอร่างกายของบุคคลนี้เย็นชามากจนน่ากลัวเขาไม่มีเวลาที่จะมองชิงเหออย่างรอบคอบมาก่อนราวกับว่าเวลากำลังเร่งรีบแต่ทันใดนั้นก็จะมีเวลาเมื่อเขามองดูผู้คนรู้สึกว่าเขาไม่เห็นจะเพียงพอสักที หลังจาก ไม่เจอหน้ากันจะทำยังไง ฟางจ้านเพียงแต่รู้สึกว่าหัวใจของเขาไม่เป็นที่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆผู้ที่มีประสบการณ์ความเป็นและความตายอาจคิดแตกต่างออกไปสิ่งที่เขาคิดก่อนหน้านี้คือถ้าเขาสามารถมีชีวิตที่ดีร่วมกันได้เขาไม่กล้าที่จะมีความคาดหวังและความคาดหวังมากขึ้นแต่หลังจากประสบกับสิ่งเหล่านี้ในโรงพยาบาลความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะหลังจากที่รู้ว่าเขาอาจมีเวลาไม่มากความคิดลับๆในใจเขาก็แตกต่างออกไปอีกครั้ง โอกาสกลับมาในชีวิตมีไม่มากนักเขารู้ดีว่าหากไม่ได้เจอเขาอีกในอนาคต เขาแค่หวังว่าจะได้อยู่กับคนคนนี้มากขึ้นทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้มากขึ้นและจะไม่ทิ้งความเสียใจไว้ ฟางจ้านมองไปที่ใบหน้าของชิงเหอและพบว่าโดยไม่คาดคิดรอยแผลเป็นหายไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุรอยแผลเป็นบนใบหน้าของชิงเหอเนื่องจากพิษหายไปอย่างสมบูรณ์และเขาสามารถเห็นใบหน้าของฝ่าบาทที่เป็นข่าวลือได้ คิ้วเย็นดูเฉียบคมขนตายาวริมฝีปากบางมีรูปทรงสวยงามและมักจะดูจริงจังเวลาพูดคุยแต่เมื่อขบกันก็สวยงามมากและเหมาะสำหรับการจูบ คุณ จูบเขาได้ไหม เมื่อผสมพันธุ์แล้วบางปีก็ไม่สามารถระงับได้ ฟางจ้านยืนขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้จากนั้นก้มลงและต้องการแนบมันเบาๆเนื่องจากความตึงเครียดเขาถึงกับหายใจไม่มั่นคงบ้างเขาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นเมื่อเขาสัมผัสริมฝีปากของชิงเหอเขาก็อยู่กลางอากาศอีกครั้งอย่างแช่แข็ง ถูกต้อง เขาอาจจะติดเชื้อ เขาส่ายหัวและลังเลแต่ไม่ได้สังเกตว่าคนที่นอนอยู่บนเตียงค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของชิงเหอจ้องมองไปที่ร่างของฟางจ้านจ้องมองไปที่บุคคลนั้นทันทีและเมื่อฟางจ้านกำลังจะยืนตัวตรงไปข้างหลังเขาก็จับมือของเขาชายคนนั้นใช้กำลังเล็กน้อย และฟางจ้านไม่ได้เตรียมตัวไว้เขาถอยกลับไปหาเขาและชิงเหอก็เงยหน้าขึ้นอย่างไร้ประโยชน์และจูบต่อไปซึ่งไม่สามารถหยุดดำเนินต่อไปได้ในตอนนี้ อย่างอ้อยอิงอ่อนโยนและเนิ่นนาน จูบนี้ต่างจากความเร่งรีบในสนามรบในวันนั้นเหมือนกับความอ่อนโยนของการไม่ได้พบกันอีก ฟางจ้านรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในตอนแรกไม่ให้ความร่วมมือมากนักแต่จังหวะของชิงเหอก็ค่อยๆถูกพรากไปและเริ่มร่วมมือกับการจูบนี้โดยไม่รู้ตัว ในท้ายที่สุดเมื่อเขาแทบจะหายใจไม่ออกชิงเหอก็ปล่อยเขาไป ฟางจ้านอ้าปากค้างและมองดูเขาอย่างฉุนเฉียวเล็กน้อยผมเกือบหายใจไม่ออก ชิงเหอหัวเราะออกมาอย่างไม่น่าเบื่อ บางคนดูหน้าซีดแต่ก็ค่อนข้างเก่งในการจูบแบบฝืนๆฟางจ้านบ่นและบ่นอีกคุณเป็นแบบนี้ได้ยังไง ชิงเหอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเพราะเขาหลับไปนานมากเสียงของชายคนนั้นจึงดูแหบแห้งคุณไม่ได้ทำก่อนเหรอ ฟางจ้านถูกทุบตีคว่ำ เขาตะโกนด้วยความอยุติธรรมผมในที่สุดผมก็ล้มเหลวที่จะแต่งงานไม่ใช่หรือ ชิงเหอเม้มปากแล้วยิ้มเอาล่ะ ฉันช่วยคุณแล้ว ฟางจ้านหน้าแดงด้วยความอาย เขาไม่อาจโต้เถียงกับฝ่าบาทได้ตลอดเวลา ฟางจ้านนั่งข้างเขาแล้วมองดูเขาแล้วถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่าคุณยังรู้สึกไม่สบายอยู่หรือเปล่าผมได้ยินพวกเขาพูดว่าคุณหลับไปนานแล้ว ชิงเหอลุกขึ้นไปครึ่งทางจากเตียงและมองไปที่สถานีข้อมูลมันเป็นเพียงการใช้พลังศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปไม่ต้องกังวลหรอก ฟางจ้านพึมพำเล็กน้อยที่นี่อันตรายมากคุณจะทำอย่างไรถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมันน่ากลัวจริงๆนะ ชิงเหอเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาสีเข้มของเขาจ้องมองไปที่ร่างของฟางจ้านอยู่ครู่หนึ่งและเขาก็กระซิบว่าเพราะฉันไม่สามารถทนเห็นคุณเดือดร้อนได้ หัวใจของฟางจ้านดูเหมือนจะถูกข่วนด้วยวิธีนี้ แต่มีความสุขมาก เขาถือว่าชิงเหอเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดของเขาโชคดีที่ชิงเหอปฏิบัติต่อเขาเช่นนี้เขาไม่เคยเข้าใจความแตกต่างระหว่างความรู้สึกและความรักโดยเฉพาะแต่เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถสูญเสียชิงเหอได้ ฟางจ้านพูดเบาๆเพราะผมสำคัญเหรอ ชิงเหอพยักหน้าอย่างอวดดีและมุมปากของเขาก็งอขึ้นก็มันสำคัญมาก ฟางจ้านมองไปที่ชิงเหอและถามว่าอะไรคือเหตุผลเพราะที่ปฏิบัติต่อผมในฐานะสมาชิกในครอบครัวดังนั้นคุณจะดูแลผมใช่หรือไม่ นี่สำคัญมากเขาต้องการถามให้ชัดเจน ชิงเหอมองดูเขาอย่างอวดดีแต่เขาก็ตกตะลึงนี่คือรอยยิ้มที่ฝ่าบาทเคร่งขรึมอยู่เสมอของเขาจะไม่แสดงออกมาเขากระซิบฉันไม่รู้ ฟางจ้านพูดว่าฮะ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือชิงเหอเม้มริมฝีปากเล็กน้อยฉันไม่เคยมีใครไม่มีครอบครัวส่วนตัวเช่นนี้มาก่อน คำพูดที่ไม่ชัดเจนทำให้ฟางจ้านหน้าแดงและหัวใจของเขาก็ร้อนเผาหากเหลือเวลาไม่มากเขาแค่อยากอยู่กับชิงเหอ ฟางจ้านพูดอย่างลังเลมือของเขาจับผ้าปูที่นอนโดยไม่รู้ตัวซึ่งเห็นได้ชัดว่าทำให้เขามีอารมณ์ประหม่าเล็กน้อยและถามว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ปฏิบัติต่อผม ก๊อกก๊อก ในขณะนี้มีคนเคาะประตูด้านนอก คำพูดของฟางจ้านติดอยู่บนริมฝีปากของเขาและเขาก็มองออกไปข้างนอกโดยไม่คาดคิด ด้านนอกเป็นหมอฝ่าบาทข้าพระองค์ทราบจากเครื่องตรวจจับว่าพระองค์ทรงตื่นแล้วและเราต้องการตรวจร่างกายของพระองค์ ฟางจ้านรู้ว่ามันเป็นธุรกิจดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นและพูดกับชิงเหอ พวกเขาจะมาตรวจร่างกายของคุณแล้วจากนั้นผมจะไปก่อนนะ เมื่อเขากำลังจะลุกขึ้นจู่ๆเขาก็ถูกจับได้ ฟางจ้านกระซิบกับหมอและในที่สุดก็นั่งลงบนเตียงเขามองไปที่ชิงเหอด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย และเขาเห็นความแข็งแกร่งมากมายในดวงตาของบุคคลนั้นในขณะนี้เขารู้สึกถึงความสำคัญของฝ่าบาทจิตใจดูไม่สงบนัก ชิงเหอกระซิบไปเถอะ ฟางจ้านฮะ เสียงของชิงเหอลดต่ำลงไปต่อเถอะ ฟางจ้านชี้ไปที่เสียงเคาะประตูด้านนอกแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องการจะรีบเข้าไป ชิงเหอแซงทำเป็นไม่สนใจพวกเขา จงใจมากพอ ฟางจ้านที่ถูกขอให้พูดต่อหลังจากนั้นก็รู้สึกเขินเล็กน้อยเขาลังเลอยู่พักหนึ่งและในที่สุดก็พูดว่า ผมแค่อยากจะรู้ว่าถ้าผมไม่ใช่ญาติกับคุณคุณก็จูบผมเหมือนกันดังนั้นคุณก็ใช่ คำพูดที่เข้าปากไม่สามารถพูดได้อีก ในที่สุดชิงเหอก็รับมันด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกใช่ ฟางจ้านเงยหน้าขึ้นมองเขา ชิงเหอก้มศีรษะอย่างเย่อหยิ่งและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเพราะฉันรักคุณ ฉันไม่ชอบคุณเพราะฉันรักคุณฟางจ้าน ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวมากและอาจจะฉลาดนิดหน่อยแน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากผมมาด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ ในความเป็นจริงผมสามารถสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมเข้ามาได้แต่แม้ว่าจะมีโอกาสเพียง1 ใน 10,000ผมก็ไม่กล้าเอาชีวิตของคุณไปเดิมพันได้ ผมกลัวการสูญเสียซึ่งทำให้ผมรู้สึกอึดอัดมากกว่ากลัวที่จะเสียชีวิตด้วยซ้ำ ก่อนเหตุการณ์นี้ผมลังเลแต่เมื่อถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตและความตาย ผมไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไปและลังเลไม่ได้อีกต่อไปเพราะผมรักคุณ ฟางจ้านมองเขาอย่างว่างเปล่าพูดติดอ่างจริงเหรอ ชิงเหอก้มศีรษะอย่างเย่อหยิ่งยอมรับว่าเขาไม่ละอายใจกับคนที่เขารักเขาแค่เกลียดตัวเองที่ไม่พูดมันก่อนหน้านี้เขาจึงพูดซ้ำอีกครั้งว่า เพราะผมรักคุณและไม่อยากเสียคุณไป หัวใจของฟางจ้านมีความสุขแต่ก็เศร้าอย่างควบคุมไม่ได้ เขาจับมือของชิงเหอไว้แน่นโดยคิดว่าพวกเขาอาจจะอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาสั้นๆเขารู้สึกเพียงว่าหัวใจของเขาถูกตัดไปชั่วขณะหนึ่งและเขาคิดว่าพวกเขาอยู่ด้วยกันแบบคู่รักได้เพียงชั่วครู่เท่านั้นเขารู้สึกมีความสุขมาก ดวงตาของฟางจ้านแดงก่ำ ชิงเหอมองดูเขาก่อนเวลาอันควรโดยเอาปลายนิ้วหยาบๆถูบนใบหน้าสีขาวของบุคคลนั้นแล้วถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่าคุณร้องไห้ทำไม ฟางจ้านส่ายหัวน้ำตาไหลอาบแก้มเขาลุกขึ้นนั่งและจูบริมฝีปากของชิงเหออย่างแข็งขัน ในที่สุดหมอข้างนอกก็แทบรอไม่ไหวที่จะเข้าไปและพวกเขาเห็นว่าเขาไม่กล้ามองตรงไปที่เขาในฉากหนึ่งทุกคนต่างมองหน้ากันพับกับคิ้วที่ค่อนข้างหม่นหมองขององค์ราชาแล้วพูดอย่างรวดเร็วด้วยความสนใจ ขออภัยที่มันผิดพลาดนะครับ ประตูปิดเพื่อเขาอีกครั้ง คนภายนอกทั้งหมดของฟางจ้านก็ตกใจกลัวเช่นกันและเขาก็ย่อตัวลงพยายามซ่อนตัวในอ้อมแขนของชิงเหอและพูดด้วยความเขินอายว่า ทำไมประตูนี้ถึงบังคับเปิดได้ล่ะพวกเขาเห็นผมแล้ว ชิงเหอเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าแล้วถ้าคุณเห็นล่ะจะเป็นอะไรไป ฟางจ้านรู้สึกเขินอายมาก ชิงเหอแตะหัวของเขาด้วยเสียงอ่อนโยนจากนี้ไปคุณจะกลายเป็นราชินีและผู้คนทั่วประเทศจะมองดูคุณ ร่างกายของฟางจ้านแข็งทื่อและเขาก็จับแขนของชิงเหอเล็กน้อยและพูดว่าคนที่สูญเสียคุณไปนั้นไม่ใช่ของผมอยู่แล้ว ชิงเหอกระซิบว่าคุณไม่ละอายใจเลย ฟางจ้านตะคอกเบาๆผมไม่จำเป็นต้องสัญญาว่าจะเป็นราชินีอย่าพูดเร็วเกินไปนัก ชิงเหอหัวเราะเบาๆเห็นได้ชัดว่าไม่ได้จริงจังกับประโยคนี้สำหรับฝ่าบาทตราบใดที่เขาตัดสินใจจับให้แน่นเขาจะไม่มีวันปล่อยมือแน่นอน ในช่วงบ่ายฟางจ้านไปเยี่ยมชั้นเล็กและหยุนซีและทั้งสองคนก็ตื่นเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าชั้นเล็กต้องทนทุกข์ทรมานมากจากเหตุการณ์นี้และรู้สึกหดหู่เล็กน้อยแต่หลังจากได้เห็นฟางจ้านจิตวิญญาณของเขาก็ดีขึ้นมากฟางจ้านเห็นว่าเขาไม่กระตือรือร้นดังนั้นเขาจึงริเริ่มพูดว่าคุณท้อแท้ไม่ได้ตอนนี้ไม่มีโรคระบาดการอยู่ภายใต้การควบคุมเป็นเวลาที่คุณต้องการ คุณอยู่ในกองทัพกบฏและมีพื้นฐานจำนวนมากตอนนี้พลเรือนจำนวนมากต้องการให้คุณจัดระเบียบและจัดการหากคุณใกล้ชิดกับพวกเขาพวกเขาจะเต็มใจที่จะฟังคุณมากขึ้นอย่างแน่นอนฉันเชื่อว่าคุณทำได้ดี ฉันเล็กพูดอย่างลังเลฉันก็เป็นแบบนี้คุณยังเต็มใจที่จะมอบงานให้ฉันแล้วเชื่อฉันไหม ฟางจ้านพูดอย่างเฉยเมยคุณเป็นเพื่อนของฉันฉันเชื่อในตัวคุณเสมอ ฉันเล็กจ้องมองที่ฟางจ้านอยู่ครู่หนึ่งและสบตาที่สะอาดตาคู่นั้นซึ่งไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเองเลยหลังจากจ้องมองกันสักพักในที่สุดเขาก็ปลดปล่อยการป้องกันออกมาน้ำตาที่ไม่อาจควบคุมได้เขากอดฟางจ้านมากขึ้นตอนนั้นฉันคิดว่าฉันกำลังจะตายจริงๆแต่ฉันไม่อยากฆ่าคุณฉันขอโทษสำหรับคุณและฉันก็ขอโทษสำหรับคนอื่นด้วยนะ ฟางจ้านตบหลังอย่างสบายๆแล้วพูดว่าอย่าโทษคุณเลยฉันได้คุยกับพลตรีแล้วคุณทราบข้อมูลมากมายเกี่ยวกับกองทัพกบฏจากนั้นคุณจะร่วมมือกับพลตรีเพื่อช่วยเหลือเขาจัดการกับกองทัพกบฏบอกคนเหล่านั้นถึงใบหน้าที่แท้จริงของเสี่ยวเจิ้งเพื่อที่คุณจะได้มีความผิดและมีเกียรติและนายพลจะไม่ตำหนิคุณในภายหลัง ฉันเล็กรู้สึกขอบคุณมาก ฉันรู้ไม่ต้องกังวลหากนายพลต้องการฉันจะทำให้ดีอย่างแน่นอน ฟางจ้านรู้สึกโล่งใจมาก แม้ว่าหลายคนในโรงพยาบาลจะเปลี่ยนสีหน้าหลังจากพบเขาในตอนเช้าแต่เมื่อเกิดโรคระบาดทุกคนก็ไม่มีเวลาพูดคุยเรื่องซุบซิบกันมากนักมันเป็นเพียงเรื่องการพบปะและล้อเล่นแต่พอเข้าวอร์ดแล้วดูหลังจากคนไข้ส่วนใหญ่ยังทรมานก็ไม่มีใครหัวเราะได้อีก ฟางจ้านตรวจสอบอาการของผู้ป่วยอย่างระมัดระวังจากนั้นจึงพูดว่าผู้ป่วยในเมืองทองอยู่ที่ไหน ตอนนี้ปิงปิงเป็นผู้ช่วยของเขาแล้ว ปิงปิงตอบว่าบางคนถูกย้ายมาอยู่ฝ่ายเราแล้วพวกเขาดื่มยาและยังอยู่ในสภาพดีแต่อาการยังซ้ำซากอยู่ ฟางจ้านพยักหน้าเพื่อแสดงว่าเขารู้ เนื่องจากตัวเขาเองก็ติดเชื้อเช่นกันเขาจึงรู้รายละเอียดความเจ็บป่วยหลายอย่างของเขาดีที่สุดเขาไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปสู่ยุคสมัยใหม่หรือไม่หลังจากจบรอบฟางจ้านพูดกับปิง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 คำทักทายของฉันช่วยให้ฉันเอามันกลับมาได้หรือไม่ ปิงปิงไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆเขาถึงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยแต่เขาตอบตามตรงว่า เอามันกลับไปและนำไปไว้ที่วอร์ดของคุณ ฟางจ้านกล่าวดี หลังจากที่เขากลับมาที่วอร์ดอย่างรวดเร็วเขาก็พบโทรศัพท์มือถือจากการทักทายจากนั้นก็รีบถ่ายรูปกรณีทางคลินิกของผู้ป่วยจำนวนมากรวมถึงของเขาเองด้วยบันทึกชีพจรบันทึกข้อมูลต่างๆและส่งไปยัง WeChat เขาคิดว่าถ้าเขาโชคดีบางทีมันอาจจะเหมือนกับที่ล้านช้างพูดเพราะพลังวิญญาณไม่เสถียรเขาจึงจะได้กลับไปยังโลก หากคุณได้รับความช่วยเหลือจากพ่อและปู่ของคุณในเวลานั้นทุกอย่างจะคลี่คลาย เมื่อตกกลางคืนเวลาก็ค่อยๆล่วงไป เมื่อฟางจ้านเข้านอนตอนกลางคืนประตูก็ถูกเคาะจริงๆแล้วเขาเป็นหมอที่ดูแลชิงเหอเขาพูดว่าฟางจ้านฝ่าบาทขอให้ท่านเดินไปรอบๆห้องของท่าน รอบๆน่าเสียดายที่มีแพทย์อยู่แถวนี้เยอะมากและเขายังต้องไปรอบวอร์ดด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามแม้ว่าฟางจ้านจะบ่นอยู่ในใจแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธเขาลุกขึ้นนั่งอย่างเชื่อฟังแล้วพูดว่า เอาล่ะตกลงครับ หลังจากมาถึงเตียงของชิงเหอเขาเห็นใครบางคนในวอร์ดที่ไม่ลืมที่จะทบทวนคำบอกกล่าวเขามองไปที่ฟางจ้านแล้วพูดว่ามาที่นี่ ฟางจ้านหาวเบาๆแสดงว่าเขาง่วงนอนเล็กน้อย ชิงเหอชี้ไปที่เตียงที่อยู่ไม่ไกลแล้วพูดว่าไปนอนที่นั่น นอนกับผมฟางจ้านพูดว่าแต่คุณอยู่ในออฟฟิศมันจะรบกวนคุณหรือเปล่า ชิงเหอส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ผมอาจจะกลับไปที่วังพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคุณเห็นที่นี่น้อยลงผมเลยโทรหาคุณให้มาพบคุณมากขึ้น ทำไมคนนี้ถึงพูดจริงจังตลอดเวลาเลยนะ ใบหน้าของฟางจ้านแดงเล็กน้อยและเขายังคงพยักหน้าเบาๆไม่เป็นไรแต่ผมง่วงผมจะไปนอนก่อน ชิงเหอพยักหน้าไปนอนซะ ฟางจ้านคิดว่าเขาอาจจะนอนไม่หลับเล็กน้อยจากเตียงแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือเมื่อเขานอนอยู่บนเตียงสูดดมกลิ่นที่เหลือของชิงเหอบนผ้าห่มเขาก็หลับไปอย่างรวดเร็ว เขาพลอยหลับไปอย่างรวดเร็วและเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาของเขาเปรียบเสมือนเพดานของโรงพยาบาล ผู้เป็นแม่หัวเราะลั่นขอบคุณที่มาดูฟางจ้านเด็กคนนี้ขี้เกียจและยังไม่ตื่นเลย ฟางจ้านค่อยๆลืมตาขึ้น เมื่อเขาเห็นเพดานโรงพยาบาลอีกครั้งหัวใจของเขาก็สงบลงอย่างน่าประหลาดใจแข็งแกร่งยิ่งกว่าความสามารถในการยอมรับ2 ครั้งก่อนหน้านี้ หลังจากเชี่ยวชาญกฎเกณฑ์แล้วเขาก็ค่อยๆสงบลง เขารู้ว่าเขากลับมาอีกครั้ง และเขาต้องเข้าใจช่วงเวลาตื่นตัวของการอยู่ที่นี่และหาทางยับยั้งการแพร่ระบาดและแก้ไขโรคระบาดโดยเร็วที่สุดเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาอาจไม่สามารถย้อนกลับไปได้เนื่องจากพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สูญเสียไป ดังนั้นเขาจึงต้องแข่งกับเวลาเพื่อทำบางสิ่งให้กับชิงเหอในช่วงเวลาสุดท้าย จบตอนที่ 122